สวัสดีครับเพื่อนๆกลางวันนี้ทานอะไรกัน วันนี้จัด หมี่เกี๊ยวหมูแดงจ้า ช่ำๆนะจ้า อร่อยๆเลย หมูแดงอร่อยๆ เกี๊ยวตัวใหญ่ๆ บะหมี่นุ่มๆจ้า เพิ่มเติมน้ำซุปคล่องคอมาก มีความสุขมากๆจากตอนกลางวัน หาอะไรทานกันหน่อย ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันนะครับ มีลมบ้าง แต่อากาศยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ กรุงเทพ ที่อื่นบอกมีฝนตกด้วย ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน จากหน้าฝนเป็นหน้าหนาว ยังไงก็ take care ดูแลกันไป ขับรถขับลาก็ขอให้ ปลอดภัยแล้วกันนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบร้อน นี่ห้าถาด